ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มี GDP สูงที่สุดในโลกใช่หรือไม่ครับ
ใช่
ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยหุ้นจะปรับตัวลงทุกครั้งถูกไหมครับ
อาจจะ
การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่มีผลต่อเงินเฟ้อ
โหแล้วแต่ทฤษฎีเลยอันเนี้ยจริงๆมันควรจะต้องมีคะแนนขั้นต่ำขึ้นต้องมีผลกับเงินเฟ้อสิ
คริปโตมีมูลค่ามากกว่าหุ้นตลาดสหรัฐ
ไม่ใช่
เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินสำรองของโลก
ใช่ครับ
ถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทองจะลดลง
ไม่เสมอไปอีกนะ
การมีหนี้บัตรเครดิตเยอะๆไม่มีผลอะไรกับ credit score ในอเมริกา
ที่อเมริกาน่าจะมีนะแต่อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะ
ราคาน้ำมันแพงขึ้นทำให้สินค้าอื่นๆแพงตาม
ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่
อเมริกาคือผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลก
จริงๆน่าจะใช่นะเพราะว่าอเมริกามีสำรองน้ำมันเยอะแล้วก็เขาจะมีน้ำมันในใต้ดินเยอะที่เรียกว่า fracking แต่ว่าเขาจะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วซื้อของคนอื่นก่อนเท่าที่เข้าใจอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับ
เงินเฟ้อถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ตั้งแต่ว่าอาจจะว่าอย่างนี้เราอยู่ในทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เชื่อว่าเงินเฟ้อดีมาเป็นหลายร้อยปีแล้วมันมีเชื่ออย่างนี้แหละว่าเงินเฟ้อนิดๆดีแต่มันก็มีความเชื่อว่าจริงๆเงินไม่เฟ้อเลยไม่ดีกว่าเลยวะถ้าเรียกระหว่างเงินเฟ้อแล้วเงินเดือนขึ้นกับเงินไม่เฟ้อเลยเงินเดือนไม่ขึ้นเลือกอะไร
เรื่องเงินเดือนขึ้นครับ
แต่เงินเฟ้อนะของแพงขึ้นนะโอเคจริงๆก็ไม่ผิดไม่ถูกถ้าเงินเดือนขึ้นเท่าเงินเฟ้อจริงๆตลอดไปเราก็คือเท่าตัวจริงไหมแต่ในอดีตที่ผ่านมามันไม่เป็นอย่างนั้นไงเงินมันเฟ้อเกินรายได้ของคนมาตลอดมันเลยฉีกออกไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็เลยมีทฤษฎีว่าจริงๆอ่ะเงินเดือนคุณไม่ขึ้นเลยแต่ของไม่เพิ่มขึ้นเลยอาจจะดีกว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้มานานมากแล้วเราเคยมียุคนี้ยุคหนึ่งช่วงประมาณสัก100 ปีแล้วเขาเรียกว่า Gilded Age ตั้งแต่เราพิมพ์เงินได้มันก็ไม่เคยเราก็ไม่เคยหวนกลับมาอีกเลยเรามีแต่เฟ้อเฟ้อแล้วก็เฟ้อไปเรื่อยๆ